สวัสดีค่ะคำถามนะคะว่าผู้ชายฝรั่งกับผู้ชายไทยต่างกันตรงไหน ไม่ได้มีใครถามโบโดยตรงนะคะ เป็นคำถามที่โบเจอมาหลายช่องแล้วนะคะ มีคนที่เขาทำเอาไว้แล้วก็บอกนะคะ ก็เป็นความคิดเขาหรือประสบการณ์ที่เขาเจอนะคะ คนที่เคยมีแฟนจริงจังมีสามีเป็นคนไทยและมีประสบการณ์ที่ไม่ดีมาเปรียบเทียบกับสามีชาวต่างชาติหรือฝรั่งนะคะ ที่มีปัจจุบันและเป็นคนที่ดีกว่า ก็จะได้ข้อมูลตามที่เขาเจอมานะคะ ใครที่ไปฟังและมีข้อมูลแบบไหนยังไงมา ก็พิจารณาไปตามเห็นสมควรสำหรับตัวเองนะคะ ถ้าคุณเป็นคนถามเพราะแค่อยากรู้ก็ฟังเยอะๆนะคะ ประสบการณ์แต่ละคนแตกต่างกันไปนะคะ ถ้าคุณเป็นคนถามเพราะคุณกำลังจะหาสักคนหนึ่งนะคะ คุณก็ฟังแล้วคุณก็พิจารณาไปเหมือนกัน ถ้าคุณถามป้าโอ๊ตนะคะผมจะตอบคุณว่าป้าโอ๊ตไม่สนใจว่าผู้ชายไทยกับผู้ชายฝรั่งต่างชาติต่างกันตรงไหนป้าโอ๊ตสนใจว่าตัวของผู้หญิงตัวของคุณน่ะตัวของป้าโอ๊ตเนี่ยอยากได้ผู้ชายแบบไหน แบบไหนที่พอใจ แบบไหนที่ชอบ แล้วป้าโอ๊ตก็ทำการติดต่อศึกษาทำความรู้จักผู้ชายให้เจอแล้วก็เลือกให้ได้คนที่ใช่ที่สุดที่พอใจมากที่สุด ไม่ใช่ 100% นะ สามีที่ได้มาก็มีบางสิ่งที่ขัดใจ <laughs> ตัวป้าโอ๊ตเองก็มีบางสิ่งที่ขัดใจสามีเหมือนกันนะคะ ความชอบเนี่ยคุณน่ะถามตัวเองว่าคุณน่ะอยากได้ผู้ชายยังไงแบบไหนโบ๊ทพูดไว้ในช่องนะเยอะเลยนะคะ มาพูดกันถึงว่าความต่างดีกว่าโบ๊ทจะพูดตามที่โบ๊ทนึกได้เลยนะ ตอนนี้เอาแบบคิดสดๆเลยนะ ความต่างระหว่างผู้ชายไทยและผู้ชายต่างชาติ ฝรั่งโอปป้า หรือชาติใดก็ได้ที่ไม่ใช่ผู้ชายไทยเปรียบเทียบกัน สิ่งแรกคือรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ก็ไม่เหมือนแล้ว รูปร่างสูงใหญ่ รูปร่างเล็ก ผอมนะคะ หรือสีผม สีดวงตา รูปลักษณ์ภายนอกต่างนะคะ ภาษาต่างแน่นอน เพราะว่าประเทศแต่ละประเทศก็จะมีภาษาของเขา ใครที่เรียนภาษาที่เอามาสื่อสารกับเราได้ ก็เป็นคนที่มีความตั้งใจที่จะเรียนภาษาอื่น มีความตั้งใจที่จะสื่อสารให้ง่ายขึ้น อันนี้ก็เป็นความต่างที่เห็นได้ชัดนะคะ ส่วนเรื่องภายในลึกๆเหรอ พูดยากอะ่ะ เพราะว่า หลายคนเนี่ย ไม่ได้แสดงตัวตนจริงๆออกมาให้เห็นในช่วงแรกๆที่ติดต่อกันนะคะ หลายคนก็แสดงออกมาให้เห็นเลยนะคะ ผู้ชายก็คือผู้ชาย อันนี้ความคิดของโอ๊ตนะ ผู้ชายก็คือผู้ชายไม่ว่าจะชาติไหน การที่เราเนี่ยคิดว่าผู้ชายคนนี้มีความรับผิดชอบมากกว่าคนนี้ ผู้ชายคนนี้ใจดีกว่าคนนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาเป็นคนชาติไหนนะคะ เกี่ยวกับส่วนตัวนิสัยสันดาน <laughs> โอ๊ตคิดว่าจะพูดดีไหมนะ ของแต่ละบุคคลค่ะ เรื่องของวัฒนธรรมหรือชีวิตความเป็นอยู่ของแต่ละประเทศ ก็ไม่ใช่เฉพาะผู้ชาย เป็นได้ทุกเพศเลย ถ้าเขาเป็นคนของประเทศนั้นๆ หรือเขาเป็นคนที่มาจากกลุ่มคนนี้ก็จะมีสิ่งที่คนที่อยู่ในประเทศนั้นๆ หรือกลุ่มคนนี้เขาประพฤติปฏิบัติกัน หรือมีการสอน มีการปลูกฝังว่าจะต้องปฏิบัติแบบนี้ในการใช้ชีวิตดำรงมาแบบนี้ ก็เป็นในส่วนของทั้งหญิงและชายไม่ได้เกี่ยวกับตัวผู้ชายอย่างเดียวนะคะ คำถามนี้ถามป้าโอ๊ตมาเนี่ย คำตอบคือคุณถามตัวเองดีกว่าสำหรับคนที่กำลังหากำลังดูกำลังศึกษานะคะ ถามตัวเองว่าอยากได้ผู้ชายแบบไหนที่เขาเป็นยังไง เริ่มตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกเลยนะคะ แล้วก็ศึกษาทำความคุ้นเคยทำความรู้จักให้รู้จักเขาถึงตัวตนนะคะ ว่าคุณพอใจไหมนะคะ ไม่ต้องไปคำนึงว่า ผู้ชายฝรั่งกับผู้ชายไทยต่างกันยังไงดียังไงนะคะ คุณคำนึงถึงความต้องการของตัวเอง ส่วนคนที่อยากรู้เฉยๆนะคะ คุณก็ไปฟังที่เขาทำให้ฟังนั่นแหละ เพราะว่าเขาก็จะมีในส่วนของทั่วๆไป แล้วก็มีในส่วนของประสบการณ์ตัวเองที่เจอมานะคะ มาเล่าให้ฟัง ป้าโอ๊ตเองอ่ะไม่เคยมีสามีคนไทยนะคะโอ๊ตมีแฟนไหมมี แต่ก็ไม่ได้คบนานมากนะคะโบ๊ทไม่ได้คิดหรอกว่าผู้ชายต่างชาติผู้ชายไทยต่างกันตรงไหนโบ๊ทคิดแต่ว่าโบ๊ทเป็นคนที่ดื้อแล้วก็เอาความคิดตัวเองเป็นหลักนะคะ ผู้ชายไทยที่คบมาเนี่ยส่วนใหญ่นะคะเขาไม่โอเคกับความดื้อและความเอาความคิดตัวเองเป็นหลัก โบ๊ทมีเหตุผลและโบ๊ทจะต้องถูกต้องเสมอแบบนี้ผู้ชายไทยไม่ชอบนะคะโบ๊ทก็เลยคิดว่าโบ๊ทน่าจะเลือกผู้ชายต่างชาติดีกว่า แล้วก็ต้องเลือกผู้ชายต่างชาติที่เขาฟังโบด้วย ไม่ใช่เลือกผู้ชายต่างชาติที่เขาจะเป็นผู้นำโบอย่างเดียว แบบนั้นโบก็ไม่เอาเหมือนกันนะคะ ผู้ชายไทยที่เป็นผู้นำมีไหมมี เราก็ไม่เอาเหมือนกันนะคะ นี่คือคำตอบนะคะ ถ้าถามว่าป้าโอ๊ตคะ ผู้ชายไทยกับผู้ชายต่างชาติต่างกันตรงไหน ก็ต่างกันอย่างที่เล่าไปแล้วนะคะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ เป็นสายเปย์ให้ง่ายดูแลดีรักครอบครัวหรือใดๆนะคะ ผู้ชายไทยดีๆก็มีนะคะ แค่เราไม่เจอคนนั้นนั่นเองนะคะ <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ